แม่เพิ่นเป็นเล่ ลูกผสมเล่ ใส่เล่เข้าไปอีกใส่เล่เลือดร้อยเข้าไปอีก
แม่มันเหล่ครับมันไม่เหล่วะ
เล่และเลือดเล่น่ะ
อันนี้ไหน
เออ เลือดผสมเล่แม่แต่ก่อนเป็นเป็นงัวกี่แม่เป็นงัวกี่แม่ของอีนี่น่ะ เนาะตูนเนาะ แม่มันเป็นงัวงัวกี่น้อยแต่กี้เนาะ ผสมเล่ให้มันก็ได้เลือดซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วพอมาพาหอดเลือดนี่ลูกคือลูกที่สามนี่ส่วนที่สามนี่นี่ นี่ใส่เลือดร้อยอีกนี่บางแน่ที่มันหนาตึกเตี้ย
ว่าไง
อืมมันก็
อ้วนอ้วนเถอะ
มันก็ได้เลือด เกือบร้อยแล้วนี่ซ้ำนี่นะ เออเพราะว่าพอมันเลือดร้อยดิ
อืม
แต่แม่เพิ่นนั่น เป็นเลือด แม่แม่เพิ่นเป็นเล่บะ
เห็นเลย แม่มันนั่นธรรมดาได้
แม่แม่ของแม่ตัวนี้นี่แม่ของแม่ตัวนี้น่ะ
แม่ของนี่ธรรมดา
ธรรธรรมดาไม่ค่อยเป็นเล่
อืม
เฮาว่าเฮาผสมอันพอมันพอมันเลือดร้อยใส่มันก็ได้ห้าสิบนี่
เออ
พอได้ห้าสิบแล้ว ผสมเอาเลือดร้อยใส่นี่ใส่เลือดร้อยใส่ห้าสิบนี่แต่กระเบื้องนี่มันออกเลยถอยน่ะ คันบ่ออกเลือดร้อยก็เลือดหน่อยนึงแหล้วนี่เบิ่งเนี่ยคนหยองนี่น่ะ ครับ
คือก็ไม่อยู่เกี่ยว
เออก็จักคือบ่คือก็เบิ่งเอาแหล้วก็เบิ่งนี่เดี๋ยวนี้ ได้จักมื้อแล้วนี่นะ
จ้ามือ
ง้อสามมื้อ
หากระจ้ามือนี่
ได้กินนมแล้วบ่เต็มที่แล้วบ่
โอ้กินก็กินเด็ด
อืมนั่นแหละสำคัญนมน้ำเหลืองแหละเพิ่นให้กินนมเหลืองมันถึงสิแข็งแรง แต่ว่าร้อนเด้อ
นั่นเรียกกิน อืม
อากาศเพราะว่าร้อน เพราะว่าเฮาเป็นงัวมันเป็นงัวเป็นเลือดซุมนี่สายเลือดยุโรปนี่ นี่
บอก
สายเลือดยุโรปนี่เป็นเป็นเป็นงัวเขตหนาว พอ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 มาอยู่อยู่บ้านเฮา มันก็ร้อน ของเฮามันเขตร้อนเนาะแต่ว่ามันก็ได้คือกันเพราะมันก็เกิด
แรงเขาจะอมเลยเกี่ยว
เพราะว่ามันเกิดใน เขตบ้านเฮามันก็อยู่ได้ แต่ว่าเพิ่น ยามฮ้อน ได้เดี๋ยวไปจักหน่อยพุ่นละจักหน่อยพุ่นละ เออ
เขาบ่ยอมคน
เพิ่นก็เดี๋ยวจะเฝ้าดึงเพิ่นให้เพิ่นอยู่หั่นก่อน
เพิ่นยังเพิ่นมากว่ากันนี่เพิ่นอยู่
เพิ่นเพิ่นกับ เลือดสูงแหละนี่นะแต่อยู่ในบ้านเฮาก็ได้อยู่เพราะมันเกิดในบ้านเฮาเด้
แรงเขาจะอม
กะโฮมในยามฮ้อนเจ้าเฒ่าเบิ่งโลดแหล้วนี่ คนหยองบักคนหยองนี่ หนึ่งงัวสายพันธุ์เนี่ยเพิ่นจะ อ่าเพิ่นเป็นเขตเขตหนาวเนาะมันอยู่บ้านเฮา
อืม
ก็อ่อนต่อโลกแน่แต่ว่าก็เกิดในบ้านเฮาก็ มีภูมิต้านทานอยู่ดอก แต่สิ่งสำคัญคือ งัวสายพันธุ์นี่สิมัก เห็บมัดซุ่มเห็บ
บ่
แม่นเห็บจะมัดมัก
เออ
ครับ
มันคนหลาย
เห็บจะมักมักแน่แต่ว่าเฮาก็ใช้วิธีการจัดการเกษตรกรก็สามารถที่จะจัดการได้
อืม
ให้เพิ่นได้
ยายาขาเย็บนี่ที่หาม
ครับ เฮาก็เอา ใส่สมุนไพร ให้เพิ่นก็ได้ยามเพิ่นมีพุ่นแหละแต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้มีหรอก แต่ว่านี้
เออ
คลอดได้สามมื้อสองสามมื้อนี่
ยามานี่
บัดนี้อายุ เมื่อเพิ่นอายุได้ ยี่สิบเอ็ดมื้อยี่สิบยี่สิบเอ็ดมื้อนี่หรือเดือนหนึงก็ได้เฮาก็ทำการทายพยาธิให้แม่เพิ่นกับเพิ่นนำกับลูกเพิ่นนำ
เออ
ทายพยาธิไว้โลด
อืม
เพราะว่าพยาธิมันมีมาตั้งแต่เกิด
อืม
ครับถ้าตัวใดบ่ได้ทายพยาธิบ่ได้งัวน้อยน่ะ มันจะขนย่องๆขี้ปูนออก
เออ
เออ
อืม
แขนอยู่หั่นได้บ่ใหญ่อยู่หั่นแหละ
เออ
ถ้าถ้าพ่อได้ทายพยาธิไปแล้วประมาณเดือนหนึงสิรู้เลยว่าขนเป็นมันๆขึ้น
บ่
ฉะนั้นเกษตรกร
อืม
ครับ จะต้องมีการจัดการคือสุขาภิบาลเฮาเนี่ยจะต้องทายพยาธิให้
อืม
งัวเฮานำนำครับเมื่ออายุ
อืม
ยี่สิบเอ็ดมื้อ
อืม
หรือเดือนหนึ่งก็แล้วแต่ความสะดวกของเฮา
อืม
นะครับเฮาจะใช้วิธีการฉีดก็ได้
อืม
แล้วแต่ความสะดวกเฮาหรือวิธีการกรอกก็ได้
อืม
แต่ว่ากรอกมันก็บ่อยากสะดวก เพราะว่าบางเทื่อมันก็เฮ็ดยากเนาะก็ใช้วิธีการฉีดก็แล้วแต่ความสะดวกของเฮาแต่วิธีการกรอกมันจะฆ่าพยาธิได้เฉพาะพยาธิในลำไส้ฆ่าได้ถ้าเฮาใช้วิธีกรอก
บ่ยากเด้
แต่ถ้าใช้วิธีฉีดมันก็ฆ่าพยาธิทุกส่วนของร่างกายในตัวสัตว์ในตัวงัวเฮา
อืม
ก็จบเทื่อเดียว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกของของของเกษตรกรเอง
อืม
ครับบ่งามนะครับมันอยู่ใกล้ก็งามได้ ขนาดแม่นเป็นงัวพื้นบ้านได้งัวแม่ตัวนี้เนี่ย
อีจำปา
เออเนี่ยนี่พอมาผสมแล้วนี่เว้าคัก เอฟ หนึ่ง <laughs> นี่ เอฟ สอง นี่ <laughs> เอฟ สอง โรคตัวนี้ <laughs> นี่แม่เพิ่น เอฟ หนึ่ง เลยนี่นี่พอพ่อลูกเพิ่นน่ะเป็น เอฟ สอง เลยนี่นะเออถ้าแท้ๆเลือดแท้ๆนี่อีกอีกสุดหนึ่งคือเป็นเลือดร้อยแท้ๆเต็มๆเลยนี่มันยังเลือดสูงเลยนี่ลูกเพิ่นน่ะ
อืม อืม
เลือดเลือดสูงแข็งแรง ครับนี่แหละ
เพิ่นมัก
สิ่งสำคัญก็ต้องให้ได้กินนมน้ำเหลืองนี่แหละ เออเพิ่นจะเฮ็ดให้ลูกเพิ่นแข็งแรง และบ่เฮ็ดให้ลูกเพิ่นเป็นไข้ถ้าตัวใดบ่ได้กินนมน้ำเหลืองมันสิเฮ็ดให้อ่อนแอและเฮ็ดให้งัวเฮาไข้นำและสองมื้อนี้แม่เพิ่นก็บวมเต้านมบวมแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นเครียดและเฮ็ดบางตัวเฮ็ดให้นมเต้านมอักเสบนำถ้านมบวมน่ะแต่นี่ดีแล้วเพิ่นเพิ่นได้กินนมแม่เพิ่นก็ดีแล้ว ถือว่าโอเคแล้วแข็งแรงแล้วโอ้งามได้
งามบ่เกี่ยว
สุดยอดได้นี่งามได้เนี่ย
เฮ้อเพิ่นมัก
เพราะมันเลือดมันสูง เลือดมันสูงเลยเนาะ
เออ
แม่ก็มีเลือดเล่แล้วลูกก็ใส่เล่เล่ลอยมันก็นี่แหละเอา
เที่ยวกินเกี่ยว
งัวเนื้อครับ
พอเดียวกันนี่มันคือกันได้
เกษตรกร อืมเกษเออบ่คือกันแล้วแม่พอเดียวกัน
แม่คนละแม่
แม่ คนละแม่บ่คือกันได้ลูกเจ้าก็บ่คักๆเทียบลูกเจ้าสองคนที่ผัวกันมาก็ยังบ่คือกันเนาะ เว้าคักกันแหล้วเว้าสู่เกษตรกรพี่น้องเฮาฟัง การถ่ายทอดพันธุกรรมแต่ละช่วงสิบ่คือกันเด้อครับเด้อ
เออ เออ
ถึงแม้ ตัวน้ำเชื้อจะเป็นตัวน้ำเชื้อเดียวกันพอเดียวกัน แต่การถ่ายทอดพันธุกรรมแต่ละช่วงจะบ่คือกันครับ การจับคู่ทางสายพันธุกรรมจะบ่คือกันเด้อครับเด้อต้องเข้าใจธรรมชาติ แต่ว่าลักษณะมันจะคล้ายๆแต่สิให้คือ เป็นคือ อี ที เลยก็บ่ได้มันเฮาเป็นการเลือดผสมเทียม ถ้า อี ที มันก็ออกมาเลือด พ่อแม่ตรงๆเลยแหละ ครับ แต่ออกมาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเกษตรกรเฮา งัวเนื้อขายง่ายเด้อขายง่าย อืม
ขายง่ายบ่เกี่ยว
บ่ต้องเว้ายากขายง่ายครับ แต่
อันนี้ เกี่ยวนี่แหละให้ลูกเรียเรียก
อืม
ป้าเฒ่าเลยนะมือนี่ยังบ่ไหวแหละ
อ่ะ นี่ครับ ตัวนี้คือกัน ตัวนี้ก็เป็นพอเดียวกันของของเพิ่นกับกับตัวนี้แหละนี่ เป็นพอเดียวกันกับเพิ่นเนี่ยน้ำเสื้อเดียวกัน เอาความแตกต่างเบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อ ครับ มันจะต่างกันดิงัวน่ะ ต่างกันอยู่ไร แต่ตัวนี้แม่เพิ่นก็ เลือดมันสูงมันก็ถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาได้ดีครับ อ้าวงามงามงามโอเคโอเค พอใจ
อืม
พี่น้องเกษตรกรเฮา เออ ว่าแต่งวดราคาดีๆเนี่ยห้เจ้าลองเบิ่งแล้ว
อืม
แต่ช่วงนี้ก็ธรรมดาเฮาก็เลี้ยงไป โอเค